สวัสดีครับท่านสมาชิก YouTube บ้านหวย Channel นะครับ ผมได้เคยเกริ่นไว้แล้วนะครับว่าผมได้ทำชุดโต๊ดผิดยากขึ้นมานะครับ โดยได้ใช้เวลาบ้านอยู่ว่างในช่วงวิกฤตโควิดเนี่ยฮะ ว่าคิดยังไงคิดจะคิดยังไงดีว่าจะทำยังไงดีที่จะทำให้เราทำหวยถูกแล้วก็ สามารถที่จะลงทุนได้นะครับผมก็ลองปรับชุดโต๊ดนะครับ ว่าได้ทดลองทำดูก็โอกาสถูกถึง เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็จะทำยังไงล่ะครับก็คาดหวังว่าวันที่หนึ่งเมษายนเนี่ยก็จะทดลองใช้ ก็มองเห็นเงินอยู่นะฮะแต่พอดีก็เลื่อนเลื่อนออกนะฮะ สมาคมคนตาบอดก็ไปขอเลื่อนไปออกโน่นวันที่สองพฤษภาก็เลย ก็เลยอดไปนะครับ ก็ลองไปเล่นทำชุดโต๊ดเล่นหวยฮานอยดูสองวันก็ถูกนะฮะ แต่ถ้าว่าหวยฮานอยหวยลาวนะครับ พอดีหวยลาวฮานอยหวยลาวก็ปิดตัวลงไปอีกนะครับก็จะมีหวยหุ้น อันนี้ท่านสมาชิกหลายคนได้โทรมานะครับ ว่า ไม่มีหวยเล่นฉลกแดง ก็เลยทำหวยหุ้นไปให้เล่นชุดโต๊ดนะครับ อันนี้ในชุดโต๊ดหวยหุ้นเนี่ยผมไม่มีข้อมูลนะครับเพราะนั้นมันก็จะเยอะหน่อย ก็จะแยกเป็นกลุ่ม เลขคี่กับเลขคู่นะฮะผมก็ได้ทำไปแล้วทั้งหมดนะเลข สี่สิบแปดบวกสี่สิบแปดก็เป็นเก้าสิบหกชุดนะ ก็เข้ามาตลอดนะท่านท่านท่านนำไปเล่นเนี่ยท่านก็จะเห็นว่ามันเข้ามาตลอด ในหวยรัฐบาลไทยก็เหมือนกันนะฮะมันจะมีสูตรที่ดีๆผมก็ทำมานะฮะได้เคยบอกไว้แล้วว่าโอกาสผิดเนี่ยยากโอกาสถูก เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ อันนี้เพื่อความกระจ่างผมก็จะทดลองทำเป็นตัวอย่าง เป็นแนวทางให้ท่านดูนะฮะในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เริ่มตั้งแต่งวด สิบเจ็ด มกราคมนะครับ ว่าเราจะทำได้สักกี่ชุดประมาณกี่ชุดถูกไหมนะครับเราสามารถจะลงทุนได้ไหมนะครับ ก็ ในงวด สิบเจ็ด มกราคมก็ทำได้ไม่รวมเบิ้ลนะครับได้ได้หกสิบชุดนะครับ แล้วก็แยกเบิ้ลออกมาต่างหากก็ได้อีกยี่สิบหกชุดรวมกันแล้วก็เป็น แปดสิบ แปดสิบหกชุดถามว่าแปดสิบหกชุดพอจะลงทุนไหวไหมก็ไหวนะฮะเพราะว่าในเน็ตนี่จ่ายต้อง จ่ายต้องหนึ่งร้อยห้าสิบบาทก็เกือบครึ่งต่อครึ่งนะ แต่ถ้าว่าแต่ละงวดเนี่ยตัวเลขจะไม่เท่ากันนะครับ อ่ะงวดนี้ออกเบิ้ลเจ็ดเจ็ดสี่นะฮะเพราะฉะนั้นชุดไม่เบิ้ลก็จะผิดนะฮะชุดไม่เบิ้ลจะผิด มาออกเบิ้ลเจ็ดเจ็ดสี่ชุดเบิ้ลได้ยี่สิบหกชุดนะครับผมจะทำควบคู่ไปให้ด้วยกันเลยนะครับ ว่าทั้งชุดเบิ้ลชุดไม่เบิ้ลนะครับ อ่า อ่า ไอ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 เลขพวกนี้นะครับเราจะไปเริ่มเล่นกันในงวดวันที่สองนะครับวันที่สอง พฤษภาคมที่ว่าจะออกนะจะออกหรือไม่ผมก็ยังไม่รู้นะ นะครับก็มองพอมองเห็นเงินปั๊บมันมันมันหยุดซะจิบนะฮะ ต่อไปจะทดลองทำงวดวันที่ อ่าวันที่หนึ่งเดือนกุมภาให้ดูนะฮะ งวดวันที่หนึ่งกุมภาก็ออกเบิ้ลอีกนะฮะถ้าทำไม่เบิ้ลก็ผิดนะครับไม่เบิ้ลผิด ทำไม่เบิ้ลได้ห้าสิบเอ็ดชุดนะครับ แต่ละงวดเลขจำนวนชุดจะไม่เหมือนกันเนื่องจากตัวเคลียร์นะฮะตัวเคลียร์ ตัวที่นำมาเคลียร์เนี่ยจะมากบ้างน้อยบ้างก็จะแตกต่างกัน ชุดเบิ้ลได้สิบแปดชุดนะรวมกันแล้วก็เป็นหกสิบเก้าชุด หกสิบเก้าชุดนี้ก็โอเคเลยนะฮะเล่นได้สบายนะครับ หกสิบเก้าชุด ปรากฏว่าปรากฏว่างวดนี้ก็ออกเบิ้ลอีกสองสองเจ็ดเพราะนั้นเลขที่ไม่เบิ้ลก็ต้องผิดนะฮะ บอกเบิ้ลสองสองเจ็ดตัวนี้ฮะผมลืมคลุมสีเหลืองไว้ให้ดูนะครับ อันนี้เป็นงวดวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์นะครับ ที่ผมเรียนให้ทราบว่าผมทำให้ดูย้อนหลังสักในปีหกสามนะครับ ต่อไปจะให้ดูงวดวันที่สิบหกกุมภาพันธ์นะฮะ ติดมาหมดเลย งวดสิบหกกุมภานี่ออกสี่ศูนย์สามไม่เบิ้ลนะฮะเพราะนั้นไม่เบิ้ลนี่ทำได้สี่สิบแปดชุดนะครับถูกนะครับ สี่ศูนย์สามก็ดูศูนย์สามสี่นะ ครับเลขเบิ้ลได้สิบแปดชุดรวมกันแล้วก็เป็นเท่าไหร่อ่ะเป็นหกสิบหก หกสิบหกชุดหกสิบหกชุดนี่เล่นได้แน่นอนนะครับหกสิบหกชุดเล่นได้แน่นอน นะครับก็ถูกนะฮะ ถูก ต่อไปจะให้ดูงวดหนึ่งมีนานะครับ งวดหนึ่งมีนาคมนะครับ ผ่านมาแล้วนะ หนึ่งเดือนสามนะครับ คนนี้จะได้ ไม่เบิ้ลนะคนนี้ออกไม่เบิ้ลนะออกเก้าสามแปด ก็ถูกชุดไม่เบิ้ลสามแปดเก้าชุดโต๊ดนะเล่นโต๊ดนะครับ อ่าอันนี้งวดเบิ้ลมากหน่อยนะฮะได้สามสิบสี่ชุดรวมกัน ห้าสิบเจ็ดกับสามสิบสี่ได้เก้าสิบเอ็ดชุดนะถือว่าเยอะนะแต่ก็ยังเล่นได้นะเก้าสิบเอ็ดชุด เพราะว่ามันจ่ายถึงหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะฮะยังเล่นได้นะครับ ก็ถูกนะฮะ ก็ถูก ต่อไปนะให้ดูงวดที่ผ่านมานะครับงวดสิบหกมีนาคม สิบหกมีนาคมนี้ได้เยอะหน่อยนะฮะไม่เบิ้ลนี่ได้ถึงเจ็ดสิบเจ็ดชุดนะครับ ผิดเลยนะฮะเพราะมันออกเบิ้ลสี่ทีหกอันนี้มาดูชุดเบิ้ลนะ ชุดเบิ้ลก็จะได้มากนะฮะได้สี่สิบสี่ชุด รวมกันแล้วเจ็ดสิบเจ็ดกับสี่สิบสี่ก็ได้หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดชุด ลงทุนเยอะนะฮะ หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด ชุดนี้จะเหลือกำไรแค่ไม่ถึง สามสิบ บาทนะฮะ แต่มันถูกค่อนข้างแน่นอนนะฮะ ถ้าผมคิดว่าถูกค่อนข้างแน่นอนนะครับ อ่า ถามว่าตัวเลขทำไมไม่เท่ากันฮะ ตัวเลขมากน้อยจะขึ้นอยู่กับตัวที่นำมาเคลียร์นะครับ ตัวที่นำมาเคลียร์ ตัวเลขจะมากน้อยผิดกัน อันนี้เลขที่ทำให้ดูเป็นตัวอย่างมาห้างวดเนี่ยนะฮะ มันเป็นเราไม่ได้ตัดด้วยชุด ชุดสามตัว ผมมีชุดสามตัวมาไม่ครบสำหรับตัดชุดเต็งชุดโต๊ดอีกนะฮะ ซึ่งเคยโพสต์ไปให้ท่านดูแล้วนะครับ อันนี้ถ้างวดนี้เราลองเอาเอาชุดชุดที่มาไม่ครบสามตัวมาตัดที่จากจากหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดชุดเนี่ย ตัดแล้วจะเหลือเท่าไหร่ฮะ ตัดแล้วเหลือรวมรวมเบิ้ลหามนี่เคียงเก้าสิบสามชุดนะหายไปสามสิบชุดนะครับ นะก็ตรงนี้เล่นได้แน่นอนนะครับ อันนี้รวมเบิ้ลนะ เราไม่ได้แยกให้ดูนะฮะ โพสต์รวมมาเลยนะฮะ รวมคือคือเอาเลขที่มาไม่ครบเนี่ยมาตัดเข้าตัดออกนะครับ ก็ตัดออกไปได้สามสิบกว่าตัวนะ ตัดออกไปได้สามสิบตัวก็จะเหลืออยู่เก้าสิบสามตัว อย่างงวด งวดวันที่ สิบหก สิบหกมีนา ตอนนี้งวดหนึ่งเมษาที่ไปออกสองพฤษภาเนี่ย ผมรู้สึกจะโพสต์ไปให้แล้วนะ ถ้านำตรงนั้นไปเล่นด้วยนะ ไปเล่นได้เลยนะ ก็ โอกาสถูกถึง เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะ โอกาสผิดนี่ยกให้ตรงตรง ที่ว่า เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นี่ถามว่า ห้าเปอร์เซ็นต์ ไปไหน ยกไปให้ตัวแต้มนะครับ ผมใช้แต้มหนึ่งร้อยสิบหน่วย แต้มหนึ่งร้อยสิบหน่วยเข้ามาเคลียร์ด้วยนะฮะ ใช้เก้าตัวเลยนะฮะ เพราะนั้นแต้มหนึ่งร้อยสิบหน่วยเก้าตัวโอกาสมันถูกอยู่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้วนะฮะ โอกาสผิดก็น้อย นะครับ โอเคนะฮะ ถ้าหากว่าใครสนใจอยากจะสอบถามก็โทรมาตามเบอร์นี้นะครับ นะครับ เราจะเริ่มชุดโต๊ด ผิดยาก ชุดโต๊ดผิดยาก ในงวดวันที่สองพฤษภา ก็เชิญชวนให้ท่านเล่นชุดโต๊ดดีกว่านะ อ่า อันนี้ชุดโต๊ดเนี่ยไปกลับเต็งได้ กลับเต็งได้ อ่า ตัวหนึ่งก็กลับได้หกชุดนะฮะ ตัวกลับได้หกชุด ตอนนี้ถ้า ถ้าจ่ายหนึ่งร้อยห้าสิบในชุดโต๊ดกับชุดเต็งไม่ต้องไปเล่นเต็งนะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบหกก็เก้าร้อยเหมือนกันนะฮะ ไอ้เว็บที่ว่าจ่ายหนึ่งร้อยห้าสิบเนี่ยเขาจ่ายสามตัวตรงเก้าร้อยบาทนะครับ สามตัวตรงเก้าร้อยบาท นะครับ ถ้าใคร สนใจอยากสอบถามก็โทรมาเบอร์นี้นะฮะ ก็ ก็ผมก็ ตัวตัวผมเองก็จะเริ่มเล่นในงวดวันที่สองพฤษภาเล่นชุดโต๊ดไปอย่างเดียวเลยนะฮะ เล่นชุดโต๊ดอย่างเดียว ถ้าเล่นทักเจ็ดสิบห้าชุดนี่ก็ครึ่งต่อครึ่งเนาะ ผมกะว่าจะเล่นทักเจ็ดสิบชุดนี่แหละ เอาให้มันไม่ผิด เอาไม่ผิดไว้ก่อน <laughs> เอาได้เงินไว้ก่อนนะ คือพอทำตรงนี้แล้วก็มองเห็นมองมองเห็นลู่ทางมองเห็นรายได้นะฮะ รายได้เสริม แต่เราอย่าไปคิดว่าโอ้ยมันผิดกฎหมายกฎหมายมันเล่นกันหมดนะครับ มีวิธีหาเงินยังไงที่มันสะดวกสบายเราก็หาวิธีนั้นนะฮะเราไม่ได้ไปทำให้ใครเดือดร้อนเนาะเราเดือดร้อนตัวเองนะครับเดือดร้อนตัวเอง ถ้าเล่นผิดก็เดือดร้อนตัวเองเล่นถูกก็ดีกับตัวเองนะ ไม่ไม่ทำให้คนอื่นเดือดร้อน นะครับ ก็แต่ที่จริงผมก็ไม่ได้ส่งเสริมให้เล่นการพนันนะฮะแต่มันมีวิธีหารายได้อยู่หลายวิธีนะ ทีนี้การพนันมันก็มีกันทั่วหมดในใน Facebook นะ อย่างเช่น Slot Machine นะครับ ป๊อกเกอร์ อะไรต่ออะไรพวกนี้เข้าไปใน Facebook เนี่ย อีกคนที่เขารวยๆก็มีนะเขาแจกเงินกันอยู่นะ เออก็ก็อนุโมทนาด้วยแจกเงินนะ นะครับผมก็เห็นด้วยนะท่านมีเงินรวยๆก็ไปแจกไม่เหมือนรัฐบาลนี้นะครับรัฐบาลนี้โอ้โหโกงกินกันไปจน แล้วก็ไม่เอาเงินมาแจกประชาชนเลยจะเอาเงินมาแจกก็เงินภาษีนะครับที่เก็บไปจากพวกเราเนี่ยแหละ ไปแจกคนละห้าพัน อันนี้ผมไม่เห็นด้วยนะฮะแจกห้าพันมันก็ดีนะครับแต่ควรจะให้ทุกคนนะครับ ไอ้คนบ้านนอกบ้านนานี่เล่นไม่มีไม่มีเน็ตไม่มีอะไรเนี่ยไม่สามารถ เข้าไปทำรายการได้นะฮะ มันก็มันก็เหมือนเลือก มันก็เหมือนเลือกนะเลือกที่จะให้ กับคนที่ เล่นเน็ตเป็นนะครับ อย่างเงี้ยมันก็ที่จริงถ้าจะให้ก็ให้ไปเลย นะ ให้เขาสำรวจมาให้กำนันผู้ใหญ่บ้านสำรวจคนยากคนจนมานะครับ คนที่เขาไม่สามารถเล่นเน็ตไม่สามารถเข้าไปคีย์ข้อมูลได้ไม่สามารถไปลงทะเบียนได้อย่างเงี้ย เขาก็หมดสิทธิ์นะครับ โอเคนะครับ ก็ชุดโต๊ดเราจะเริ่มตั้งแต่สองพฤษภาผิดยากครับผิดยาก นะครับรับรองเห็นเงินแน่ๆนะครับ ดีกว่าไปค้าขายเนาะ ค้าขายก็เหนื่อยนะครับลงทุน ทีก็ขาดทุนอีกขายไม่ได้ลงทุนมาแล้วซื้อของมาเสียอีก โอเคนะครับขอให้ท่านสมาชิกทุกคนโชคดีนะครับสวัสดีครับ